สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง TTV New Online นะครับตอนนี้มาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ มาชม จระเข้หรือพญาชาละวันยักษ์นะครับที่มีมณฑปหลวงพ่อเงินพุทธโชติซึ่งเป็นเกจิเถราจารย์ชื่อดังของเมืองพิจิตรเป็นสร้างเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดชมเลยนะครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาที่นี่ตำบลวัดขวางอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรเป็นถิ่นเดิมที่หลวงพ่อเงินพุทธโชติมาสร้างบารมีสร้างพระอุโบสถไว้ณสถานที่แห่งนี้ครับเดี๋ยวพาทุกท่านไปลองติดตามชมเลยนะครับ นี่นะครับสถาปัตยกรรมก็ที่นี่ create ได้ดีมากครับหลวงพ่อที่นี่มีบารมีสูงครับ ใช้ จระเข้นะครับเป็นแลนด์มาร์คน่าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับ นี่นะฮะ จระเข้ใหญ่มากครับ แล้วก็ด้านบนเป็นมณฑปที่บรรจุหลวงพ่อเงินแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ด้านในครับ แล้วก็จะแปะกระจก เหมือนมณฑปในวิหารแก้วนะครับลักษณะจะคล้ายๆกับวัดหลวงพ่อฤาษีลิงดำเลยครับแต่ว่าอาจจะไม่เต็มรูปแบบแบบขนาดนั้นนะครับ พญาชาละวันครับเมืองพิจิตรนะครับ ใครมาเมืองพิจิตรก็ต้องที่นี่นะฮะพญาชาละวัน เป็นสัตว์ในตำนานเป็น คนพิจิตรก็เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อย่างหนึ่งที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองของพญาชาละวันของเมืองพิจิตรนะครับถ้านึกถึงเมืองพิจิตรก็ต้องนึกถึงพญาชาละวันแบบนี้นะครับ สวยงามมากครับก็ใหญ่มากเนี่ยดูเทียบกับตัวผมนะครับ ใหญ่มาก แต่ว่าตอนนี้มาระยะเวลาค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับประมาณ6 โมงเย็นนะครับ ก็ เขาคงไม่ให้เข้าไปแล้วนะครับก็พาทุกท่าน มาชมบรรยากาศนะครับดีๆแบบนี้นะครับในยามเย็น เดี๋ยวไปติดตามชมพระอุโบสถที่หลวงพ่อเงิน พุทธโชติเป็นเกจิเถราจารย์ตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็น หลวงพ่อเงินเนี่ยเป็นพระเกจิเถราจารย์ที่มีพระเครื่องในปัจจุบันเขาเรียกได้ว่าแพงที่สุดในประเทศไทยนะครับพระเครื่อง ของหลวงพ่อเงินที่เป็นโลหะนะครับเป็นพระเกจิโลหะนะครับไม่นับพระผงไม่นับพระสมเด็จนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ที่เป็นโลหะแพงที่สุดในประเทศไทย นะครับเดี๋ยวไปติดตามชมพระอุโบสถที่ท่านสร้างครับ ตรงนี้ลืมบอกไปวัดขวางนะครับชื่อวัดขวาง ในอดีตผมก็ยังไม่ทราบว่านี่นะฮะชื่อป้ายวัดขวางครับ วัดขวางตำบลวัดขวางอำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรตรงนี้จะอยู่ริมแม่น้ำยมนะครับ อยู่ริมแม่น้ำยมดูตรงนี้ฮะ โอ้สวยงามมากครับ ใครได้มากราบสักการะมาชื่นชมบารมี แลนด์มาร์คแห่งใหม่แห่งนี้ ที่นี่ครับวัดขวางตำบลวัดขวางอำเภอโพธิ์ทะเลนะครับ ก็ มาชมวัดที่มีเรื่องราวมี story โบราณโบราณแบบนี้ ก็ปัจจุบันก็หาชมได้ยากนะครับ นี่มี เสนาสนะนะครับอาคารสถานที่ ของสงฆ์ที่ทำกิจของสงฆ์มาดูพระอุโบสถหลังเก่านะครับ อันนี้เป็นพระอุโบสถหลังเก่าสถาปัตยกรรมก็ ทำแบบเรียบง่ายแล้วก็เล็กๆนะครับ เล็กๆก็ไม่ใหญ่มากเนี่ยข้างหลังอันนี้เป็นข้างหลังโบสถ์นะครับ ไม่มีประตูหลังนะครับ อย่างนี้เขาเรียกมหาอุดหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ผมไม่มีความรู้น่าจะเป็นมหาอุดคือทางเข้าทางเดียวและไม่มีทางออกนะครับ ด้านข้างก็จะเป็น หน้าต่าง แค่3ช่อง นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้ว ถึงมีเขาทาสีเป็นลักษณะสีเงินนะครับข้างบนก็ใส่เป็นหลังคา อะไรเนี่ยเมทัลชีต ก็เพื่อความมั่นคง ป้องกัน น้ำซึมเข้าไปข้างในด้วยนะครับ ตรงนี้เขาคงปิดแล้วนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน อ๋อเปิดอยู่ เปิดอยู่ เดี๋ยวลองเปิดไฟนะครับ6 โมงนะครับ ติดไหมเนี่ย นี่ครับ หาชมได้ยากนะครับวัดแบบนี้ ในประเทศไทยน่าจะเหลือน้อยแล้วที่อนุรักษ์ไว้แบบนี้นะครับ เป็นพระพุทธรูป น่าจะปูนปั้นนะครับลักษณะ พุทธลักษณะผมไม่เคยเห็นเลยแบบนี้นะครับ เป็นเกศที่สูงมาก แล้วก็ ลักษณะการปั้นคล้ายๆศิลปะคล้ายๆอยุธยาครับ แต่ว่าพระสังฆาติจะยาวลงมาถึง ยาวลงมาเลยสะดือลงมานะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นแล้วทาด้วยสีทองอันนี้น่าจะมามีการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้ว ข้างบนเป็นอุณาโลม นะครับแต่ดูใบหน้าพระพักตร์ของท่านเนี่ยดูยิ้ม ดูอิ่มเอิบนะครับอิ่มเอิบ ก็สำหรับท่านที่ติดตามชมช่อง TTV New นะครับผมฝากช่องผมด้วยนะครับเป็นน้องใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาส่วนใหญ่จะทำรายการเกี่ยวกับไปนำเที่ยวเรื่องพระนะครับแล้วก็ตามรอยพระเถราจารย์เกจิอาจารย์นะครับตอนนี้ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับช่องประหลัดใหม่ Channel นะครับพิมพ์เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าประหลัดใหม่ภาษาไทยนะครับแล้วก็ Channel ภาษาอังกฤษนะครับติดกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยครับ ตรงข้างหลังเป็นผมเพิ่งเคยเห็นลักษณะแบบนี้เป็น ลักษณะ ปั้นพระพุทธรูปนูนต่ำ แล้วก็แปะไว้เป็น background ที่อยู่ผนังโบสถ์แบบนี้ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นก็เพิ่งเห็นที่เนี่ยแหละครับ ไม่รู้ว่าอายุน่าจะหลักร้อยปีเพราะว่าหลวงพ่อเงินท่านมรณภาพก็ปี ประมาณ 2462 ปัจจุบัน 2463 ปัจจุบัน 2563 ก็101 ปี เพราะฉะนั้นโบสถ์นี้จะต้องสร้างก่อนที่ท่านมรณภาพแน่นอน ก็ไม่ต่ำกว่า100 ปีนะครับวัดขวางแห่งนี้ แต่ดูจากการบูรณะแล้วน่าจะบูรณะมาเป็นอย่างดีดูแลมาเป็นอย่างดีพื้นนี่ปูกระเบื้องแล้วนะครับเป็นปูกระเบื้องสีน้ำตาล เป็นการประยุกต์ วัสดุสมัยใหม่เข้ามา ถือว่าเป็นการดูแลได้อย่างดีครับเป็นการอนุรักษ์ของวัดของคณะสงฆ์ ที่นี่นะครับ ไม้ข้างบนหน้าบันก็มีการทาชะแลกหรือน้ำยารักษาเนื้อไม้ไว้เป็นอย่างดีครับแต่หลังคาเนี่ย ผมคาดว่าน่า จะเป็นหลังคาลักษณะเหมือนใบโพโบราณ น่าจะหลุดร่อนไปหมดแล้วเขาก็เลยเอาใช้เมทัลชีทใส่ไปแทน ก็ถือว่าโดยรวมวัดนี้ก็เป็นวัดที่มีกลิ่นอายความดั้งเดิมวัดหนึ่งที่ท่านที่มาพิจิตร หลายท่านคงจะมาวัดหลวงพ่อเงิน วัดหลวงพ่อเขียนแล้วลองมาวัดเก่าแบบนี้ที่มีเอกลักษณ์ ทาง สถาปัตยกรรมแบบโบราณแล้วก็มีสถานที่แบบโบราณแบบนี้หาชมได้ยากนะครับมาที่นี่วัดขวางครับ เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะครับ ก็บริเวณริมแม่น้ำยมส่วนใหญ่เดิม หลวงพ่อเงินท่านจาริกไป แสวงบุญไปสร้างบุญบารมีในสมัยนั้นนะครับน่าจะ ประมาณรัชกาลที่ 5ก็เป็น100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยครับท่านไปหลายวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดห้วยเขนท่านก็ไปสร้างพระอุโบสถ วัดท้ายน้ำที่ช่องนี้นำเสนอไปด้วยนะครับ วัดหลายวัดเลย วัดบางมูนาคท่านก็ไปนะครับ ในอดีตนะครับ แล้วก็โอ้โหถ้าจะสาธยายรวมไปถึงวัดนี้ด้วยวัดขวางตำบลวัดขวางเนี่ยซึ่งในอดีตนั้นส่วนใหญ่วัดโบราณโบราณแบบนี้จะอยู่ริมแม่น้ำ จะอยู่ริมแม่น้ำยมนะครับ แล้วก็แม่น้ำพิจิตร ที่นี่เดิมแม่น้ำพิจิตรก็คือแม่น้ำน่านนะครับ ขออภัย เดิมแม่น้ำน่านคือแม่น้ำพิจิตรอันเดียวกันนะครับแม่น้ำพิจิตรมีมาก่อนนะครับ อันนี้ ผมดูแล้วข้างใน ประดิษฐานหลวงพ่อไข่ เป็น เจดีย์นะครับคาดว่าผมยังไม่รู้นะครับ น่าจะ ประดิษฐาน อัฐิธาตุ ของ เจ้าวาดอดีตเจ้าวาดนะครับหลวงพ่อไข่นะครับตรงนี้ก็สร้างใหม่นะครับไม่เป็นทรงใหม่นะครับ เป็นเหมือนสถูปเหมือนเจดีย์เล็กๆนะครับ ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่อีกแห่งนึงครับ แต่อันนี้เป็น โบราณนี่หายากเลยนะครับเนี่ยเป็นแท้งน้ำโบราณเหมือนลักษณะเป็นระบบประปาโบราณ ของเขาเขียนว่ากรมอนามัย ด้านบนมีแท้งเล็กๆท่อขึ้นไปอีกนะครับทำเป็นพระอยู่ด้านบนด้วยนะครับเนี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะอันนี้น่าจะเป็นการมาทำเพิ่มเติมจาก ตรงนี้กรมอนามัยน่าจะเป็นแบบของทางราชการที่ ทำก่ออิฐถือปูนขึ้นไปทำเสาสี่เสา ขึ้นไปด้านบนแล้วก็จะมีแท้งน้ำ อยู่2แท้งนะครับ ติดป้ายโลโก้กรมอนามัยนะครับจะมีนาคกับอะไรเนี่ยปีกคทาโลโก้ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับเดิมนะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ที่นี่เพิ่งเคยเห็นหลายอย่างเลยนะครับ ก็แปลกตาดีครับก็เป็นที่เป็นกลิ่นอายของความดั้งเดิมของ เทคโนโลยีในอดีตที่หาชมได้ยากอีกแห่งหนึ่งนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็เชิญนะครับที่นี่ครับวัดขวาง อำเภอโพธิ์ทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับ ยังไงก็ฝากช่องปลัดใหม่ Channel ที่ผมนำเรียนไปนะครับขอเชิญชวน พี่น้องที่ติดตามชมช่อง TTTV นะครับ ได้รับชมคลิปดีๆแบบนี้ในตอนต่อไปนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ